ครับสวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมครับกับบันทึกลับแดนสยามนะมา งานวันเกิดของศิลปินนะวันคล้ายวันเกิดนะครับเรียกว่าอายุ70กว่าแล้วยังแข็งแรงนะก็มีเหล่าศิลปินมากันมากมายทีเดียวนะหลายคนหลายท่านอย่างหลายหน้าหลายตานะเดี๋ยวผมพาผู้ชมมาดูแล้วกันแต่ตอนนี้ก็กำลังชุลมุนกำลังถ่ายรูปกันอยู่เยอะเลยนะเดี๋ยวพากันไปดูนะครับ ครับวันนี้ก็อาเอกฮะพี่เอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ ก็มาอวยพรนะเขาสนิทกันมากกับกลุ่มดาราชุดนี้นะ มีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยนะครับท่านผู้ชมมีแต่พระเอกทั้งนั้นเลยเนี่ยมานี่พระเอกหมดเลยนะมีแต่ร้ายคนเดียวแต่วันนี้เขาเป็นพระเอกนะ
ไม่มาติดงานไม่มา ยังอยู่ ก็ เราไม่ได้ฟุ้งเฟ้ออะไรหรอกครับที่เราจัดงานวันนี้เพราะว่า
ด้วยความจริงใจ ว่าตลอดไป นั่นนายขอพระคุณ พระเอกรุ่นลูก ว่าขอลูก
นะครับ
ฟังเอาไว้
จริงๆแล้วพี่
เสียงผู้ดี
เขาแบบเขาสูงเกินไปนะครับ
วางที่นั้น น้องชาย
ผมสะสมรูปสมบัติเมธานีตอนผมเป็นเณรอยู่วัดดาวดึงส์นะครับพอมาเล่นเป็นตัวประกอบก็ชอบสมบัติรักสมบัติมากทุกครั้งที่ได้เห็นสมบัติมีความสุขนั่งดูพี่แอดอย่างเงี้ยนะครับแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ ทุกครั้งที่เจอสมบัติเมธานีก็ยังมีความสุขนะครับแสดงว่า มีความรักในพี่แอดมากนะครับแล้วก็ดีใจที่พี่แอดได้ศิลปินแห่งชาตินะครับ หนึ่งในชาติหนึ่งในประเทศไทยนะครับขอความ แสดงยินดีตรงนี้ด้วยนะครับกับพี่ตู้ด้วยนะครับ ทั้งหมด นี้
ขอให้ ฤทธิ์ลือชาผมสุขภาพแข็งแรงแล้วคงความหนุ่มความหล่อความแข็งแรงอย่างนี้ตลอดไปตราบนานเท่านาน เกินร้อยพอแล้วครับแค่นั้นพอครับ
นี่นะน้อง
นะเราทุกท่านก็อยากจะเห็นภาพแบบนี้ตลอดไปนะฮะพระเอกนะฮะแล้วก็พระเอกดาวร้ายรวมตัวกันแบบนี้แล้วก็จับมือจับไม้กันซึ่งผมอยากจะฟังเสียงพระเอกอีกหนึ่งท่านนะฮะ ก็คือ
ครับ ก็ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้ม